สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะ ชุดเดิมนะคะ เสื้อตัวเดิมแล้วก็ดอกไม้ฉากอะไรเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเราไม่อยากไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ แล้วเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะคะ ต้องขออภัยที่สายตาของเรานั้นไม่ได้จ้องที่กล้อง เราเป็นคนที่สายตาสั้นนะคะ เพื่อนๆเราเห็นมุมกล้องอยู่ แต่ว่าสายตาเรานั้นจะเคลื่อนไหวไปไหวมาอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเรายืนอัดคลิปเวลายืนอัดคลิปแล้วเวลาเราพูดแล้วมันจะ action ไป เมื่อเรา action ไปแล้วสายตาเราจะไม่อยู่ในที่เดิมตำแหน่งเดิมมันเลื่อนไปเลื่อนมาก็ต้องขออภัยที่ว่าดูแล้วอาจจะไม่ได้คุยกับผู้ชม แต่จริง ๆ แล้วเราคุยกับผู้ชมนะคะ แล้วเราตั้งใจยืนเฉียงเฉียงอย่างนี้เพื่อให้กล้องนั้นเห็นดอกไม้ตรงนี้นั่นเองนะคะ ไม่อยากให้กล้องนั้น โฟกัสหน้าเราจนเกินไปอย่างที่เราเคยบอกแล้วว่าไม่อยากให้เห็นสิวเซียนนั่นเองนะคะ กลัวมีคนบูลลี่หน้าตาอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยไม่อยากให้มาซูมที่หน้ามากเกินไปก็เลยทิ้งระยะกับกล้องนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะเผื่อเผื่อมีเพื่อนหญิงชายสายฝอหรือพี่ป้าน้าอาที่แบบว่า อยู่คนเดียวแล้วเหงานะคะ หรือผ่านการหย่าร้างแล้วหรือเป็นโสดอะไรก็แล้วแต่กำลังมองหาชาวต่างชาติอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอในสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณทำงานหรือเจอทางสื่อโซเชียลอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางคนวิตกกังวลมาถามเราว่าป้าไม่สวยน้าไม่สวยพี่ไม่สวยฝรั่งชอบไหมน้าแก่เกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้สี่สิบห้าสิบยังหาฝรั่งได้อีกไหมนะคะ เพื่อนๆคะมันก็สเปคของใครสเปคของมันนะคะ ผู้หญิงบางคนนะคะในสายตาของผู้ชายอีกคนหนึ่งอุ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่สวยเลยแต่เขาก็สวยในสายตาอีกคนหนึ่ง อย่างเราเป็นคนที่ไม่สวยในสายตาของผู้ชายคนนี้ แต่เราก็สวยในสายตาของแฟนเรา คุณไม่ต้องไปศัลยกรรม คุณไม่ต้องไปเสริมจมูก คุณไม่ต้องไปทำโบท็อกอะไรทั้งสิ้นนะคะ โดยส่วนมากแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งจะชอบผู้หญิงที่มีลักษณะเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง อ่อนหวานน่ารักเหมือนผู้หญิงไทยนะคะ ผู้หญิงไทยก็อ่อนหวานน่ารักยิ้มเก่งอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของหญิงไทยอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ว่าคุณจะตัวเตี้ยตัวเล็ก คุณจะมีผิวเป็นสีน้ำผึ้งของเรานะคะ เหมือนเราอย่างเงี้ยผิวสีน้ำผึ้งน้ำผึ้งไหมนะคะ มันก็สวยในสายตาของแฟนเรา เวลาหมดหน้าหนาวแล้วย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว เวลามีแดดที่ระเบียงเรานั่งตากแดดเฉยเลยนะคะ เพื่อนๆ เราไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะผิวสีเข้มผิวสีดำ แฟนเรายังบอกว่าผิวสวยเลยหมายถึงว่าเวลาเจอแดดแล้วแสงแดดมันส่องทำให้ผิวเราดูบราวน์ดูเป็นสีน้ำผึ้งสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเขายังบอกว่าสวยแล้วผู้หญิงฝรั่งนี่เขาจะชอบไปสตูดิโอเพื่อทำให้ผิวเป็นสีน้ำผึ้งสีแทนนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรามาจากประเทศเมืองร้อน ซึ่งอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรประเทศไทยก็ร้อนทั้งปีอยู่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะต้องให้เราขาวโอโม่อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาเห็นคนขาวในประเทศของเขาเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็สวยในแบบฉบับของเราไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยงาม ส่วนเรื่องอายุนั้นฝรั่งก็อีกเหมือนกัน ถ้าเขารักแล้วไม่ว่าเราจะแก่กว่า หรือเราจะอ่อนกว่า หรือเราจะอายุใกล้เคียงนะคะ เขาก็รักเราถ้าคนมันพาร์ทกันก็คือพาร์ทกัน เขาไม่ได้มองที่หุ่นรูปร่างหน้าตาของเรา เขามองที่จิตใจ จิตใจดีนะคะ เพื่อนๆ จิตใจนั้นเป็นหลักสำคัญกว่านั่นเอง ผู้หญิงบางคนนะคะ น้องรุ่นน้องเราอีก หน้าเขาเป็นฝ้ามีแต่สิวเซียน แต่ได้ผู้ชายอย่างหล่อเลยน่ะ เห็นแล้วคืออิจฉาเลย แล้วผู้ชายสายฝอบางคนน่ะ ก็หุ่นผอมๆแห้งๆ บ้านๆ เออ แต่ได้ผู้ชายอย่างหล่อเลย มันก็สเปคใครสเปคมัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าตา เรื่องผิวพรรณนะคะ เรื่องอายุก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราอายุ สี่สิบ เราก็หาผู้ชายสักอายุ ห้าสิบ อย่างเงี้ย ให้ห่างกับเราสัก สิบ ปี หรืออาจจะผู้ชายอาจจะอายุอ่อนกว่า แต่หน้าตาของผู้ชายทางยุโรปก็จะหน้าตาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะแก่ก่อน อันนี้ถ้าเราพาดนะคะ มีเพื่อนรุ่นพี่ที่เราเจอที่วัดในเยอรมนีนี้นะคะ พี่เขาก็ไม่ได้สวย พี่เขาก็ ผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วเขาก็ไม่เจอผู้ชายฝรั่งที่อายุอ่อนกว่า นอกจากอ่อนกว่าแล้วหน้าตาดีด้วยนะคะเพื่อนพี่เขายังบอกว่านอกจากแฟนเขาอายุอ่อนกว่าเขาแล้วยังดีด้วย คำว่าดีในที่นี้เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลดีรักพี่เขาดีนะคะ มันก็วาสนาใครวาสนามัน โชคของใครโชคของมัน เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมุ่งหาเล็งหาสายฝออยู่ ให้คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณเป็นของคุณเองนั่นแหละดีแล้ว อย่างเรานี่เราก็ไม่ได้ศัลยกรรมอะไร จมูกก็จมูกแบบนี้แนวอีสานเออ หน้าตาก็แบบนี้ผมก็อยากสุกอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ย ไม่เคยทำผมสวยผมก็เห็นไหมทำถักเปียธรรมดาให้มันหายยุ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ ธรรมดาไปของเราไปเราก็สวยในแบบฉบับของแฟนเรานะคะ ที่สำคัญที่สุดอยู่ที่จิตใจ ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นเดินกระเพลกนะคะเพื่อนๆ ถ้าฝรั่งจะรักสักอย่างฝรั่งก็รักค่ะ ต่อให้คุณแขนขาดผ่านการสมมุติว่าแขนขาดแบบว่ามีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเคยได้รับอุบัติเหตุมา ถ้าคนจะรักก็รักหมดนะคะเพื่อนๆ ตอนเราทำวีซ่า service มีน้องคนหนึ่งได้แฟนคนประเทศอังกฤษ น้องเขายอมรับมาเลยว่าเขาเป็นเอดส์อ่ะ ผู้ชายยังรักเขาอ่ะ อันนี้เรื่องจริง เราทำวีซ่าให้เขายื่นเรื่องยื่นเอกสารให้เขาก็บอกว่าพี่หนูเป็น เอช ไอ วี นะอะไรเงี้ย เออพี่ไม่ได้กลัวอะไร มันไม่ได้ติดต่อกันง่ายๆอะไรเงี้ย เออเขาก็ยังรักกับแฟนเขา แฟนเขาก็รู้แล้วแฟนเขาก็รักแล้วเขาก็แต่งงานกัน คนเราจะรักกันสักอย่างไม่มีอะไรขวางกั้น ไม่มีพรมแดน ไม่มีศาสนาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าคุณเป็นอย่างไรบางคนให้เราหาให้นะคะ หาแฟนให้หน่อยเราหาให้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆอันนี้นะบางคนมีการกำหนดด้วยว่าหาให้หน่อยแต่ต้องได้เดือนละห้าหมื่นจะไปหาที่ไหนล่ะ แล้วคุณไม่คิดที่จะออกเดทบ้างหรือตัวเองคนที่บอกเราภาษาอังกฤษยังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมุ่งที่จะหาสายฝอ ภาษาพื้นฐานที่คุณจะได้ก็ควรจะได้ภาษาอังกฤษ ถ้าคุณไม่ได้ภาษาอังกฤษแล้วคุณจะสื่อสารเขายังไง การที่เราคุยกับแฟนฝรั่งกับฝรั่งที่มาจีบเราก็ต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษอันดับแรก กับแฟนของเราที่เป็นหนุ่มเมืองเบียร์คนนี้ภาษาเยอรมันเรายังไม่เก่ง เราก็สื่อสารกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ เราก็คุยกับเขาก็คุยกับเราเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ให้ได้พื้นฐานภาษาอังกฤษให้พูดให้สื่อสารกันรู้เรื่องก่อน แล้วคุณหาสายฝอได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณถึงเวลาออกเดทคุณกล้าไหมล่ะ อย่างเรานี่เราเจอแฟนตอนอายุ สามสิบ ต้นๆ เราเรียนจบแล้วมีงานทำแล้ว เราบรรลุนิติภาวะแล้วเราไม่เคยทำให้แม่เสียใจร้องไห้ การที่เราจะมีแฟนแล้วเราจะออกเดทกับแฟนกับผู้ชายมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด นั่นแหละค่ะ เรารับผิดชอบตัวเราได้ เราร่อมเราย่อมรู้ตัวเราดี บางคนก็มุ่งหาเพื่อทางด้านเศรษฐกิจ เราก็ขอบอกก่อนเลยว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณเจอคนแบบไหน ถ้าเขาไม่มีก็คือไม่มีจะไปรีดปู จะไปรีดเลือดกับปูก็ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ที่เราบอกว่ายังมีคนถามว่าโอ๊ยอายุมากแล้วหาได้ไหมไม่สวยหาได้ไหมหน้าเป็นฝ้านี่เป็นคนบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยู่ภูทรนะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนจะรักอย่างที่บอกแล้วเขาก็รักหมดไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหนเขาก็รักหมด ขนาดเราเป็นคนไม่สวยตอนนี้ก็อายุมากแล้ว แต่เราเดินออกไปข้างนอกเรายังเป็นจุดเด่นเลย เวลาไปกินข้าวตามร้านอาหาร เจอหนุ่มๆจากออฟฟิศต่างๆมาที่ห้าง เรายังเป็นจุดเด่นทั้งที่เราก็ไม่ได้แบบว่าแต่งตัวสวยหรือว่าแต่งตัวเวอร์วังอลังการ คือเป็นคนธรรมดา แต่ถ้าคนมันจะปิ๊งอ่ะ คนที่จะเจอคนที่ถูกใจอ่ะเขาก็ถูกใจทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนเจอเนื้อคู่นะคะ ดูกันให้ดีเลือกกันให้ดีนะคะ อย่าโดนหลอกกันแล้วกัน อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าถ้าหาเนื้อคู่ในเว็บไซต์ก็ดูให้ดี ผู้ชายที่มาพูดจาลามกอนาจารก็ไม่ต้องไปคบให้เสียเวลา พูดแต่เรื่องใต้สะดือก็ไม่ต้องพบ แต่ว่าถ้าขอคุยด้วยแล้วไม่กล้าคุยไม่กล้าออกทางเว็บแคมก็เลิกบล็อกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นตัวของตัวเอง ถ้าเรานิสัยดีแล้วเราเรียบร้อยไม่ว่าเราจะผ่านการแต่งงานมา เราจะมีลูกเราจะเป็นแม่ม่ายอะไรก็ต่างๆ ก็แล้วแต่ฝรั่งก็รักหมดค่ะ เขารักที่เราคือเรา เขารักเราที่ใจที่จิตใจของเรา เพราะฉะนั้นจิตใจนั้นสำคัญกว่าก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการหาคู่สายฝอนะคะ และอย่าลืมเรียนภาษาก่อนนะคะ ที่คุณจะมาหาสายฝอ ถ้าคุณพูดไม่ได้ แล้วใครจะพูดให้คุณ ตอนที่เราทำงานวีซ่าสื่อเราก็เจอเยอะเลยนะคะ น้องคะพูดอันนี้ให้พี่หน่อย น้องบอกเขาหน่อยว่าพี่ต้องการอย่างนั้น น้องบอกเขาหน่อยว่าพี่ต้องการอย่างนี้ มาทำวีซ่าท่องเที่ยว มาทำวีซ่าแต่งงาน ฝ่ายหญิงต้องการสารพัดเยอะแยะ พี่มีภาระที่บ้าน พี่มีลูกนู่นนี่นั่น ผู้หญิงหลายๆคนก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องไม่เก่งเราต้องไปช่วยแปลให้พูดให้นะคะ อันนี้ก็ต้องฝึกฝนภาษากันก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะเลือกสายฝอนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะคะ คอนเทนต์อะไรนั้นยังคิดไม่ออกนะคะ ตอนนี้ง่วงนอนแล้วเพราะว่าอัดคลิปตอนกลางคืน จะเที่ยงคืนแล้วก็ขอบายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ